นี่ละ
แห้งดีแล้วค่ะเท่าแล้วก็ได้
เออ ยิ่งแก่ยิ่งมันเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เนาะนะคะห้าสิมาเห็ด อันนี้ก็งัวคุณพ่อด้วยค่ะ พื้นที่เกือบสองงานเนาะเราจะมาทำอะไรเรานะคะ มาเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะปลูก มาปลูกต้นไม้หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่เกิดเนาะ มันตายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่นะคะ ทำตามพี่ๆเขาที่เขาทำสวนแล้วเขามีประสบความสำเร็จเนาะ จากดินที่แน่นนี่เหนียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดินเหนียวเนาะ เป็นดินที่เราเอามาดั้มใส่นะคะ นี่ก็ซื้อไปประมาณ เอ่อ ตอนนั้นตอนแรกนะคะ ก็รวมๆแล้วหลายรอบเนาะ ก็ประมาณเป็นร้อยรถได้นะคะ เอารถ เอา เอา เอาดินเข้าเนาะ หลายปีแล้วนะคะ ปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายรอบแต่ไม่เกิดเนาะ วันนี้เราเลยจะมาทำใหม่นะคะ ระหว่างรอช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดินมันก็จะขุดง่ายเนาะนะคะ ไปเราไปทำไปด้วยกันค่ะ ขุดเลิกๆเด้อคุณยาย
นะ
ขุดเลิกๆ
เลิกอยู่แต่ว่ามันเลิกอีหลีละ
แห้งดีแล้วค่ะ เท่าแล้วก็ได้
เออ ยิ่งแก่ยิ่งมันเนาะ
อันนี้ก็จะใส่ยากระปูกับปุ๋ยขี้งัวด้วยจ้า แล้วก็คุเลคุเลใส่กัน ฝุ่นต้นกล้วยเขาได้มาแล้ว
เอาเสียมเขาเล่ก็ได้เฮ้อเอาบกจกก็ได้
ยาวๆเจ๊ยาว
เออเงาละ ลงก็
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยเขียว หากล้วยหอมสีทองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ ยังบ่ทันใดๆเนาะ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ก็สิเว้นประมาณสองเมตรเนาะนะคะ ก็สิหาพืชอย่างอื่นมาปลูกแซมกันไปนะคะ ช่วงหน้าฝนเนาะ มันก็สิขุดง่ายแน่ วันนี้กะฝนลงรอบนึงแล้วนะคะ ก็สิสังเกตเห็นได้ว่าสิมีหยดน้ำฝนอยู่นะคะ ดอกแค่สองต้นแล้วก็ต้นม่วง แล้วก็จะหาอย่างอื่นมาปลูกนะคะ ฟังทางผุนก็สิเฮ็ดขุดบ่อเลี้ยงปลาขุดด้วยจอบเด้อ บ่ได้จอบได้เสียมเด้อค่ะ อนาคตคิดว่านะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์แรกของเราในการทำสวนนะคะ ที่ใช้เวลาที่ไม่เคยแบบปกติมาแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็กลับกรุงเทพเนาะ ตอนนี้ก็สิอยู่ยาวแน่นะคะ เพราะว่าปรับปรุงบ้านนำใส่เวลาว่างมาขุดแล้วก็มาปลูกเด้อค่ะ ก็สิจ้างคุณน้าเพิ่นมาซอยแหน่จักหน่อยนะคะ คอยขุด เพราะว่าขุดผู้เดียวคือสิบ่ไหวคือสิบ่แล้วง่าย ก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะ คาเหียคาแห้ง ปวดแอวไปก็ต้องซื้อยาพารากินเนาะยาแก้ปวดแก้เมื่อยคือว่านะคะ ผู้เฒ่าเนาะ ซอยๆกันไปค่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมวิดีโอนำกันนะคะ เจอกันอีกต่อไปคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า